ก็ไม่มีอะไรนะคะ นอกจาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Ning Channel นะคะ วันนี้นะคะนิ้งจะมาทำคลิป What's in my bag ก็คือมีอะไรอยู่ในกระเป๋าของนิ้งนั่นเองนะคะ โอเค ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นิ้งด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ ไปเลย นี่ก็จะเป็นกระเป๋านักเรียนของนิ้งนั่นเองนะคะ ซึ่งคืออยากจะบอกก่อนนะคะว่าตอนแรกอะนิ้งแบบเป็นคนที่เปลี่ยนกระเป๋านักเรียนบ่อยมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีกระเป๋าให้เปลี่ยนค่ะ แม่นิ้งก็คือแบบเอากระเป๋าไปไว้แล้ว แต่จริงๆนิ้งมีกระเป๋าหลายใบนะ แต่ว่ามันใบเล็กนิดนึงก็เลยเอาใบนี้มานะคะ นี่ก็จะเป็นใบนี้เลยนะคะ ไม่ได้น่ารักอะไรนะคะ แต่ว่ามันก็ใช้ดีนะคะ เพราะว่ามันใบใหญ่มากๆเลยนี่
A few minutes later.
ก็ทุกคนเห็นอะไรไหมก็เป็นน้ำโออิชิ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากชั้นไหนกัน เรามาเริ่มจากชั้นแรกกันนะคะทุกคน ก็จะเป็นชั้นนี้เลยนะคะ คือของที่ในกระเป๋านี้คือมันไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะ จะเอามาแต่แบบที่จำเป็นเท่านั้น ก็อันแรกนะคะ ก็จะเป็นกุญแจบ้าน ซึ่งแบบน้องยับเยินมากตรงนี้ แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ หูฟัง อันนี้จะเป็นหูฟัง AirPods นะคะ ชั้นแรกก็หมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชั้นกลางกันเลยดีกว่า อย่างแรกที่มีก็จะเป็นหูฟังนะคะ ก็มี AirPods แล้วทำไมถึงพกหูฟังก็คืออยากพกนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าตังค์นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่นิ้งจะเอาใส่ไว้ในเสื้อมากกว่านะคะ นิ้งจะไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่ แต่ว่าก็พกไปนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ที่นิ้งขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นโซจูคอลลาเจนนั่นเองนะคะ ทุกคน กระปุกละ 299 บาทนะคะ ใครสนใจก็สแกนจ่ายได้เลย อย่างต่อไปที่อยู่ในชั้นนี้ก็หมดแล้วนะคะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งก็คือน้ำเปล่า เดี๋ยวเรามาดูชั้นสุดท้ายก็คือชั้นใหญ่กันนะคะ ค่ะ สมุดหนังสือเรียนนั่นเองนะคะ เยอะมาก แล้วก็กระเป๋าปากกาดินสอ เอ้ยไม่ใช่กระเป๋าปากกานะคะ ไม้บรรทัดไม่มีคืองงไหมก็คือใช้สมุด ก็นั่นแหละค่ะทุกคนนี่จะเป็น What's in my bag ของนิ้งนั่นเองนะคะ ก็มันทุกคนอาจจะสงสัยมันไม่มีอะไรเยอะเลย เพราะว่ามันมีแต่ของที่นิ้งจำเป็นเท่านั้นของที่แบบกุ๊กกิ๊กที่แบบไม่จำเป็นนิ้งก็ไม่เอามานะคะ เพราะว่ามันหนัก มันหนักมากๆ มันหนักจริงๆ แค่แบบพายกระเป๋าแบบพายสมุดหนังสือก็หนักแล้วนะคะ ยิ่งมาพายของที่ไม่จำเป็นก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ให้นิ้งด้วยนะคะ แล้วก็ลองคอมเมนต์ว่าอยากให้นิ้งทำคลิปอะไรนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้นิ้งด้วยนะคะ เพื่อจะให้เพื่อนๆของคุณมาติดตามนิ้งนั่นเองค่ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ใครที่ทำตามที่บอกก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
อย่าไปน่ารักกับใครได้ไหมเพราะฉันห่วงเธอ